พิกัดข่าวเที่ยง เริ่มต้นข่าวแรกนะครับ จากกรณีของรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่า DSI พันตำรวจโทสุริยาสิงหกมลวันนี้เดินทางเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่ดินของจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี โดยคุณธัญญาคงสมบัตินะครับ ก็เป็นผู้ที่ให้ข้อมูล DSI เตรียมอายัดที่ดิน 29 แปลงในพื้นที่ปทุมธานีของนายวิชัยปั้นงาม ผู้ต้องหาคดีแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เป็นรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของประเทศ และก็จะสาวไปถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้วย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทรัพย์สินที่ได้มาจากการปล่อยกู้นอกระบบของนายวิชัย จากการตรวจสอบก็ถือครองที่ดินในอำเภอธัญบุรีในชื่อของนายวิชัยกับเครือญาติรวม 29 แปลง แบ่งออกเป็นพื้นที่คลอง 7 ธัญบุรี 1 แปลง และอีก 16 แปลงอยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปี ที่เหลือก็กระจายกันไปบ้างของเครือข่ายนะครับ ก็ต้องรอผลการยืนยันจากที่ดินที่ปทุมธานีก่อน DSI ยืนยันว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน ใครเกี่ยวข้องต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด ส่วนกรณีจะมามอบตัวหรือไม่สำหรับนายวิชัยปั้นงามนั้น ขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ ก่อนหน้านี้เคยให้ข่าวว่าจะมามอบตัวแต่ก็ไม่ได้มา
ครับคือการยึดที่ดินนะครับก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ครับประมาณปลายธันวาคมนะครับเจ้าที่ก็สนธิกำลังหลายหน่วยงานครับเข้าไปจับกลุ่มขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ของประเทศไทย ใช้ชื่อกันว่าแก๊งหมวกกันน็อกฮะมีผู้ร่วมขบวนการกระทำความผิดประมาณ 2-3,000 คนด้วยกัน แล้วก็มีคนเป็นลูกหนี้ครับรวมแล้ว 170,000 กว่าราย มูลหนี้ครับที่อายัดแล้วก็ยึดทรัพย์ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 150 ล้านกว่าบาท พร้อมกับออกหมายจับฮะนายวิชัยปั้นงาม กับนายชัยวุฒิวิวัฒน์อารีกุลที่ดูแลด้านไอทีเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มนายชัยวุฒิได้แล้วนะครับ ส่วนนายวิชัยเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศกับครอบครัวนะฮะตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้นะฮะยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้ วันนี้ก็เป็นการขยายผลเพิ่มเติม ส่วนที่เหลือยังมีอีกหลายอย่างนะทรัพย์สินที่รอการตรวจสอบอยู่นะฮะคงจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้นะครับ